คิดถึงยอดหฤทัยใจแทบขาดแต่ไม่อาจตัดใจทิ้งไปได้
กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยครับ ผม TeeCross GamePlay นะก็วันนี้ผมแต่งชุดเลยเอ่ยแต่งชุดเลยเอ่ย <laughs> ก็วันนี้ผมได้กลับมาจากการลากลับบ้านนะสิบห้าวันวันนี้วันที่เก้าผมกลับบ้านตั้งแต่ ผมกลับบ้านตั้งแต่วันที่แปดนะโทรศัพท์เสียงดังผมกลับบ้านตั้งแต่วันที่แปด แปดกรกฎาคมตอนวันนี้วันที่เก้ากรกฎาคมผมกลับมาลาสิบห้าวัน เดี๋ยวผมจะเล่าตั้งแต่วันแรกที่ไปไปไปเป็นทหารเลย วันแรกผมไปเป็นทหารอย่างที่ผมบอก ผมไปจับใบแดงที่หนองจอก ผมก็ต้องไปรายงานตัวที่หนองจอกไงใช่ไหมผมไปรายงานตัวเสร็จ ถึงวันที่หนึ่งพฤษภาคมวันที่ผมไปเป็นทหาร ผมออกจากบ้านตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้าถึงนู่นก็ประมาณแปดเก้าโมง รถหมุนประมาณเอ้ยถึงรถเอ้ยออกมาบ้านตีสี่ตีห้าถึงนู่นประมาณหกเจ็ดโมง รถออกประมาณแปดเก้าโมงเพราะว่ากว่าจะเรียกชื่อกว่าจะแยกไปลงไหนๆอีก เชื่อไหม แต่ละคนที่มาส่งญาติอ่ะไอ้เหี้ยร้องไห้พ่อแม่ผมมาส่งผมใช่แฟนผมก็มาส่งผม วันนั้นมันเป็นแบบว่าไอ้เหี้ยตอนแรกจะไม่ร้องไห้นะแต่พอกอดพ่อกับแม่ปุ๊บ ร้องไห้ ร้องไห้เลยแบบ เหี้ยอะไรวะต้องมาจากแล้วเหรอแบบ ความรู้สึกแม่งดิ่งเหี้ยเลยอะแม่งดิ่งมากเลยนะตอนนั้นแบบอยากไม่อยากไปอะเออไม่อยากไป พอเขาจะมีรถรถเมล์รถเมล์มาเดี๋ยวรถเมล์จะไปส่งที่มทบสิบเอ็ดอืม ขึ้นรถเมล์ปุ๊บจะไม่ร้องไห้ละอ่ะตอนก่อนร้องไห้ไปแล้วใช่ตอนขึ้นรถเมล์กะว่าจะไม่ร้องไม่น้ำตาไหลแบบไหลมาเองเลยมึงเชื่อไหมผู้ชายที่ดูหน้าโหดๆอ่ะไอ้เหี้ยร้องไห้แบบ คือกูเห็นหน้าพ่อแม่แล้วเห็นหน้าแฟนแบบบอกมือบ๊ายบายแล้วกูแบบ เหี้ยแล้วกูมองไปกับผมหน้าต่างผมก็มอง แบบไอ้เหี้ยร้องไห้จริง ร้องไห้ร้องไห้แบบ ถามว่าหนักไหมไม่หนักนะ แล้วรถก็ออก จากหนองจอกไปส่งที่มทบสิบเอ็ดเพื่อไปแยก ว่าไปลงไหนลงไหนกันว่าเออไปคนนู้นไปลงนี่ลงนั่นแต่ผมไปลงที่มทบสิบห้าเพชรบุรีกองพันล่าง โอ้ไปยันเพชรบุรี ก็กว่าจะแยกอะไรเสร็จก็ประมาณคุยผมก็เจอเพื่อนนะเพื่อนหนูเพื่อนมีเพื่อนที่หนองจอกเออก็ทำความรู้จักกัน เออก็ทำความรู้จักกันเออชื่อเคนชื่อลี่ชื่อเบียร์ชื่ออะชื่อโออะไรสักอย่างยังไม่ได้จะไม่ได้จะมีหนองจอกอยู่ประมาณเก้าคน แยกไปลง หรือแป๊บแยกไปลงลอสามคนลอคือรักษาพระองค์ ก็นั่งรถจากมทบสิบเอ็ดมาที่เพชรบุรีมา อะไรวะ สวนอะไรสักอย่างกะเออมทบสิบห้าของเพชรบุรีอ่ะที่ตรงกลางตรงกลางกลางเมืองอ่ะอะ จำจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไร ก็แยกว่าเออคนนี้ไปกองพันล่างมทบสิบห้าคนนี้ไปรอคนนี้ไปแก่งนู่นนี่นั่นแยกไปแก่งกระจานไปรักษาพระองค์ไปนู่นนี่นั่น ผมโดนแยกไปลงมทบสิบห้ากองพันล่าง ก็มาถึง แยกอะไรเสร็จปุ๊บมานั่งข้างหลัง เอ้ยแปะป้ายเออว่ามีความสุ่มเสี่ยงเอออะไรนี่ไหมนู่นนี่นั่นอืม บางคนแบบสุ่มเสี่ยงสีแดง แล้วพอบางคนเขาถามว่าเอ้ยใครมีบุหรี่ไหมใครมีบุหรี่รีบดูดนะไปถึงที่นู่นไม่ได้ดูดนะ กูรีบเชื่อบุหรี่กูซื้อมาซองหนึ่งกูรีบอัดไปสามตัวสามสี่ตัว คนอื่นคนอื่นแม่งแบบข้างหลังกูข้างหลังกูอยากดูดเฮ้ยมึงมึงขอดูบุหรี่ด้วยดิขอสองตัวเอ้ยขอตัวหนึ่งนะกูกูกูให้เพื่อนกูแจกให้เพื่อนเลย กูหนักสุดกูดูสี่ตัวสี่ห้าตัวกู แต่โคกปุ๊บ <laughs> มันมีครูทหารเดินมาพี่ทหารเดินมาเฮ้ยมึงดูเยอะขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ยมึงดูเยอะขนาดนี้เลยเหรอแบบกูปั๊มกูปั๊มกูรู้เลยเพราะกูดูพี่ปิมมาเพราะว่าพี่ปิมขึ้น พี่ปิมบอกว่าไม่ได้ดูดกูปั๊มกูปั๊ม ปั๊มอ่ะกูปั๊มอ่ะปั๊มแบบปั๊มให้สุดอ่ะแบบเนี้ย แบบปั๊มให้สุดเลยกูเอาให้สุดเลยแบบปอดปอด <laughs> ปอดมะเร็งจองอ่ะปอดอ่ะปอดแบบปอดมะเร็งก่อนแล้วอ่ะ แล้วจะมีรถทหารมารับมันผมผมจะไม่ได้ ผมจะไม่ได้มันเรียกว่ารถอะไรนะมันจะเป็นรถทหารมารับ มารับปุ๊บ พอมารับอ่ะ เขาก็บอกเออเดี๋ยวนี่ไปนี่นะ เออแยกแยกไป พอขับมาที่กองพันล่างมทบสิบห้าโอ้เลี้ยวซ้ายปุ๊บ ไอ้เหี้ย ของแต่ละอย่าง เอ้ยเดี๋ยวนี่ไปเอาเข็มขัดกระติกน้ำเพื่อมีช้อนนู่นนี่นั่นเดี๋ยวนู่นนี่นั่นนัดรายงานตัวกับข้าวที่กูได้กินคือ แกงแกงเคี่ยวไม่รู้แกงโคตรเผ็ดเลยมีลูกชิ้นด้วย แล้วก็ขนมขนมหวานคืออะไรวะขนมหวานคือ ข้าวต้มมัด เดี๋ยวคำแรก ถึงถึงนู่นก็เวลาประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่ม คำแรกที่แดกไปอ่ะ หมาไม่แดก <laughs> จริงๆกูพูดจริงๆใครไปอยู่นู่นอ่ะ มึงจะกินข้าวไม่ได้แต่มึงกินได้เดี๋ยวภายในมึงกินได้ ไอ้เหี้ยกับข้าวแบบ กินไม่ลงอ่ะกระเดือกไม่ลงอ่ะเพราะว่ามันเครียดด้วยไงมันกระเดือกไม่ลง แล้วก็แยกไปวัดวัดขนาดเสื้อเขาจะทำแบบ ทำเกี่ยวแบบระบบ มันเขาจะทำอะไรประวัติเออแบบธุรการเออทำธุรการส่วนตัวทำธุรการแบบเดี๋ยววัดเสื้อวัดนู่นนี่นั่นกางเกงรองเท้านู่นนี่นั่นอะไรว่าไปกรอกประวัติกรอกข้อมูล จังหวะนั้นที่กรอกข้อมูลเสร็จ จังหวะที่กรอกข้อมูลเสร็จ ก็กรอกข้อมูลไปเรื่อยแต่ยังเดี๋ยวยังยังยังเขาเขาแบบเออจะมีเวลาให้เล่นโทรศัพท์ผมก็โทรหาหาแฟนเอาโทรศัพท์ไปได้แต่เขาจะเก็บผมก็โทรหาแฟนเอออุ้มเดี๋ยวเขาจะเก็บโทรศัพท์นะเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำเชื่อไหมตอนแรกกูกะว่าจะอาบแบบ จะอาบแบบเหลือแต่บ็อกเซอร์จะเหลือแต่บ็อกเซอร์อาบอะ ทอง ถอดบ็อกเซอร์ออก เดี๋ยวแต่กางเกงใน อาบ what the fuck ยึดเท่ ยึดเท่แบบบางคน บางคนอะมันบางคนมันเคยอยู่บ้านในมาก่อนไงมันเคยอยู่บ้านใหญ่มาก่อนแม่งถอดกางเกงใน แล้วกูแบบ what the fuck กูต้องมาเห็นควยมึงเย็ดแม่แบบ what the fuck กูต้องมาเห็น ไอ้สัสแล้วแบบไอ้เหี้ยแล้วแบบ oh my god กูไม่ได้รังเกียจอะไรเลยกูไม่ได้รังเกียจเลยแต่แบบกูต้องมาแบบ oh shit แล้วแล้วตูดมันมีไฟอ่ะตูดมีไฟติ๊งติ๊งเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วกูแบบ oh shit กูต้องมาเห็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมกูต้องมาเห็นของเพื่อนใช่ไหมแล้วเพื่อนต้องมาเห็นของกูใช่ไหม เย็ดแค่แบบ โอ้ what the fuck แล้วก็อาบน้ำเสร็จก็จะมีเวลาให้ล่ำลาญาติโทรหาญาติให้ล่ำลาญาติแบบ เออนี่นะผมก็โทรไปหาพ่อแม่โทรหาพ่อแม่เสร็จปุ๊บโทรหาเมียคืออุ้ม เนี่ยเดี๋ยวจะเก็บโทรศัพท์แล้วนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ ถึงเวลากรอกข้อมูลกรอกประวัติเออว่า ใครมีความสามารถอะไรผมเขียนไว้ว่าตัดต่อวิดีโอและตัดต่อรูปเป็นเพราะผมทำ YouTube แล้วก็รับสักเป็น อืม ทำคอมเป็นซ่อมคอมอะไรได้ด้วยพี่ผมเขียนไปอย่างนั้นในประวัตินะ ปุ๊บ เก็บของแจกของเก็บโทรศัพท์ เก็บโทรศัพท์เสร็จปุ๊บ เก็บข้าวของเครื่องใช้เก็บผมบอกเลยนะคนที่จะไปเป็นทหารสิ่งที่เอาไป หนึ่งเสื้อสองเสื้ออะไรก็ได้ที่มึงคิดว่ามึงใส่แล้วมึงทิ้งได้กางเกงกางเกงเจเจดีกว่ากางเกงเจเจรองเท้าที่มึงใส่ขาดแล้วมึงทิ้งก็ได้ พวกเนี้ย มึงไม่ต้องเอากลับบ้านมึงใส่แล้วมึงทิ้งได้เลย แล้วก็เอาโทรศัพท์ไปเอาสายชาร์จไปเอา power bank ไปแล้วก็ใบสอดเก้าใบสอดสี่ศูนย์ใบใบพวกที่เกี่ยวกับทหารน่ะเอาไปนะเอาไปแล้วถ้าหัสดีบอกให้มึง ไปเปิดบัญชีธนาคารมึงไม่ต้องเดี๋ยวทหารเขาจะเปิดบัญชีธนาคารให้เป็นบัญชีธนาคารทหารโดยเฉพาะเลยเหมือนของ เหมือนของผมเปิดบัญชีธนาคารทหารโดยเฉพาะให้เลยบัตรบัญชีธนาคารทหารมันจะเป็นอย่างนี้ ดูสวยมากมันดูสวยมากเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ดู นี่ บัตรบัญชีธนาคารทหารมันจะเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องไปเปิดบัญชีเองนะ เดี๋ยวทหารเขาจะเปิดบัญชีให้ไม่ต้องไปเปิดบัญชีเอง ก็ อย่างที่ทำอะไรเสร็จปุ๊บแจกของเก็บของอะไรเสร็จปุ๊บเก็บเสื้อเก็บรองเท้าเก็บอะไรเสร็จปุ๊บผมนั่งรอใส่รองเท้าแตะนั่งรอใส่กางเกง เบงๆกางเกงเบงๆเป็นกางเกงแบบ กางเกงทหารอะเหมือนเหมือนกางเกงแบบเหมือนกางเกงกางเกงกีฬากางเกงทหารกางเกงกางเกงแบงๆแล้วก็เสื้อ เป็นไม่ใช่เสื้อตัวนี้มันจะเป็นเสื้อเขียวเป็นเสื้อเขียวตาทหารเลยอัน นี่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 จะเป็นเสื้อเขียว เดี๋ยวอันนี้ค่อย เป็นเสื้อเขียวอย่างนี้เลยนี่ข้างหลังจะเขียนว่ากองทัพบกแล้วข้างหน้าก็จะมี ตา ตาอุณาโลมอันนี้และอันเนี้ยอันเนี้ยเพิ่งสกรีนอันนี้ อันเนี้ยเขาจะสกรีนเองเขาจะมีหน่วยสกรีนจะมีคนสกรีนเสื้อจะมีคนสกรีนเสื้อให้อย่างนี้ จะมีแบบชื่อชื่อจริงแล้วก็นามสกุลแล้วก็จุดเออ แล้ว จังหวะนั้น วันที่กำลังนั่งรอ คนอื่น เคลียร์เรื่องธุรการอะไรเสร็จ จังหวะนั้น มีเพื่อนคนหนึ่ง ที่น้ำมูกไหล <laughs> แล้วก็ขอตัดจบขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะใครที่อยากดูก็กรุณากดไลค์ให้หน่อยครับสักห้าสิบไลค์ห้าสิบไลค์ถ้าห้าสิบไลค์ปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปลงใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะผมลาสิบห้าวันผมมีเวลาทำเดี๋ยวผมจะรีบตัดและรีบลง ถ้าอยากดูกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆแล้วผู้ติดตามกดกดติดตามกันเยอะๆนะ เดี๋ยวกลับมาแน่อยากรู้ใช่ไหมว่าเพื่อนผมมันมีอะไรน้ำมูกไหลเป็นอะไร มารอดูกันอย่าดูกันเลย สิ่งที่ไม่คิดจะเกิดขึ้นแม่งเกิดขึ้นอ่ะ รอดูกัน ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปวิดีโอครับถ้าอยากดู part สอง part สองนะกดไลค์ให้ถึงห้าสิบไลค์ขอห้าสิบไลค์ บ๊ายบาย